One two three four โอ้ยอย่านับเร็วอังกฤษอาย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งมีของกินเต็มโต๊ะเลยค่ะ นี่มันก็คือแตงทาโกยากิค่ะ
คนจะกินคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะไม่แบ่งใครหรอกที
เฮ้ยไม่ใช่เรามากินทั้งบ้านเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะนี่ของเฟิร์นค่ะ มันเป็นอาหารเย็นเฟิร์นค่ะ
อ๋อเหรอเฟิร์นจะกินคนหนึ่งได้กี่ลูกเนี่ยหมดเนี่ย
ยี่สิบ แล้วคือคลิปนี้เราจะมากินอาหารเย็นของเฟิร์นกันค่ะ วันนี้เป็นทาโกยากินะคะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าเฟิร์นกินได้กี่ลูกค่ะแบบอิ่มก็พอไม่ได้แข่งกินกินช้าๆแบบปลอดภัย กินแบบอร่อยอร่อยนะคะ ไม่แบ่งใครค่ะ
งั้นเรามาดูว่าน้องเฟิร์นจะกินได้กี่ลูกใช่ไหมครับ
ลูกแรกค่ะ อยากถ่ายคลิปนี้มากเลย
ตากล้องน้ำลายไหลมากเลยข้างในมันคืออะไรคะ
โอ้มีปูอัดด้วยเหรอ แม่ซื้อปูอัดมาด้วยเหรอคะ
เป็นซื้อรวมรสค่ะ
อืม
โอ้โห ทาโกยากินี่มันมีอะไรอะน้องเฟิร์น
อืม ไม่บอก
เป็นคลิปที่ทำลายตากล้องกับแม่ติ๋มมาก
ส่วนใหญ่มันก็เป็นแป้ง กินไม่
มีผัก
มีผักอ๋อมันไม่มีประโยชน์หรอกน้อง
มันเหมือนโอโคโนมิยากิอะค่ะ
ไม่มีประโยชน์หรอกน้องเฟิร์นอย่ากินเลยลูก
มันก็มีเนื้อ อืม
โอ้โหลูกที่หนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อืมอืมอืม
เอาทิชชู่ไหมคะ เอาไว้เช็ด
ที่สองต่อเลยดีกว่า อร่อยมาก
ลุยเลยครับ
คราวนี้ไส้ทูน่า
มีคำเตือนสำหรับเพื่อนๆไหมว่าก่อนดูคลิปควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือหนึ่งค่ะ ห้ามดูคลิปตอนกลางคืน
<laughs> นี่เป็นข้อข้อคำเตือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆหิวมากเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ เราอย่ารีบกินนะคะ เดี๋ยวมันจะติดคออะไรพวกนี้
ว่าเราไม่ได้แข่งใช่ไหมคะ
เราค่อยๆกินอย่างอร่อยอร่อย ไม่ได้จับเวลานะคะ เรากินช้าๆคราวนี้ไส้กุ้งแฮะ
โอ้แต่เป็นคลิปที่ทำร้ายตากล้องมากเลยนะครับ
คนดูแล้วค่ะ
คุณผู้ชมทั้งหลายนี่โอ้โหโดนเต็มๆ
ต้องไปเอาของกินมานั่งดูนะคะ
เพราะว่าคลิปนี้ต้องมีคนกด dislike เยอะแน่เลยครับเพื่อน <laughs> เป็นคลิปทำร้ายผู้ชมมาก ดูท่าเธอ กินมีความสุขงั้นเราพอละเลิกถ่ายแล้วปิดไฟ
อืม
<laughs> อิจฉา อ่ะเปิดไฟถ่ายต่อถ่ายต่อ
อยากกินมั่งอ่ะ
โอรามอยากกินด้วยโอรับ
อืมอุ้ย จมูกกับจิ้ม
กินแครอทเลยครับ อุ้ยนี่ลูกที่เท่าไหร่แล้วอะ
ลืมนับอ่ะ
ลูกที่สามลูกที่สี่แล้วโอ้โหเฮ้ยดูดนิ้วด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับถึงขั้นดูดนิ้วเลยครับ
สี่ ปลาหมึก
ไม่ใช่เลย
ปลาหมึก
โอ้โห ขอตากล้องคืนน้ำลายก่อนเอือก
อืม
อร่อยไหม
ไปสี่ลูกแล้ว
โอ้โหนี่เราซื้อจากตลาดเลยใช่ไหมเนี่ยเจ้าประจำเลยป่ะคะ
เจ้าประจำ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งอร่อยมากแต่ไม่ค่อยได้ซื้อ
ที่ไหน อ๋อที่โรงเรียนพิเศษอะลูก
ใช่ค่ะ
โอ้เราซื้อไม่ค่อยทันนะ
อืมเขาหมดก่อน
หมดก่อนหมดเร็วมาก ลูกที่ห้าแล้ว
ปูอัด
ปูอัดนะครับ เอาข้าวไหมครับเดี๋ยวพ่อไปถือข้าวมาให้
ไม่เป็นไรค่ะผมชอบกิน ทาโกยากิเปล่าค่ะ
โอ้โหไปเท่าไหร่ละห้าแล้ว มันมีกี่ไส้อะลูก
มีปลาหมึก ทูน่าปูอัดกุ้ง
โอ้แม่ติ๋มซื้อมาครบสี่อย่างเลยเหรอ โอ้โห นี่เขากินแบบไม่ค่อยหิวเลยนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆครับนั่นแหละดีมาก <laughs> น้ำเยอะๆลูกมันจะทำให้คล่องคอนะครับ
<laughs> มันจะได้อิ่มใช่ไหมคะรู้นะคะรู้นะคะ
<laughs> แหมรู้ทัน เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกที่แปดน้องเฟิร์นเริ่มมีอาการ ขูดจานแล้วนะครับ สงสัยโอ้คุณพ่อคงจะได้กินแล้ว เราต้องรอให้เคี้ยวกลืนให้หมดก่อนเราถึงจะนับนะครับเพราะว่าอาจจะมีการคายออกมาก็ได้ เห็นไหมครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับเริ่มจะเล่นช้อนเล่นส้อมกันแล้วครับ เหมือนอาการนักมวยที่แบบเริ่มออกอาการจะไม่ไหวแล้ว เริ่มเริ่มเลียช้อนแล้วครับ สรุปนะครับน้องเฟิร์นทานได้แปดชิ้น
ยังไม่ได้อิ่มเลยค่ะ
<laughs> ยังเลยครับยังไม่อิ่มผมได้กะอิ่มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไส้หมึก
เอาเฮ้ยมีการจิ้มดูไส้ด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ครับอย่างนี้กติกาจิ้มเราต้องกินครับ
ไม่ไส้อัด
รู้ได้ไงครับเป็นปูอัด
นี่แดง
อ๋อเห็นโอ้โผล่มาสักขนาดนั้น เอาละเริ่มมีการแหวะไส้แหวะพุงมาเลย
ปลาหมึกเนี่ย
ปลาหมึกต้องกินให้หมดนะครับไม่มีการโอ้โหไม่น่าพูดเลยครับ หล่นครับต้องเก็บให้หมดนะครับอย่าให้เหลือ โหนั่นคือปลาหมึกนี่เอ้าหล่น หล่นพื้นแล้วทิ้งไม่ได้ครับ อ้าวไม่หล่นพื้นเหรอครับ
งั้นหล่นแค่กับ
เก้าอี้
โกง
โอเค
ค่ะ
เอ้า ทีนี้มันคงไม่อยากให้เฟิร์นกินแล้วเลยเพราะว่าเอา
เออไปไกลๆโอ้ย
เอาทิ้ง หล่นสามรอบสักขนาดนี้ก็ ให้มันได้กลับไปสู่น้ำทะเล
เพิ่นว่าเพิ่นน่าจะกินได้อีกสัก เดี๋ยวทานท้องก่อน
ถามท้องก่อน <laughs> นี่ยังไม่อิ่มเหรอ ยังกินได้จริงอ่ะ
ยังไม่อิ่มเท่าไหร่ อีกสักสองลูก
อ่าเชิญครับผม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่งกินขนมปังมา
โอ้นี่ขนาดเพิ่งกินขนมปังมา
ใช่
ต่อไปลูกที่สิบสองไหวไหมลูกไม่ไหวก็พอ
ไหวค่ะ
โอ้โหยังไหวอยู่สิบสองลูก
นี่คือลูกสุดท้าย
โอ้ดีใจครับ ชิ้นที่สิบสองเริ่มออกอาการค่อยๆแทะกินแล้วนะครับมัน คงจะไม่ไหวแล้วแม่ติ๋มเราคงจะได้กินแล้วล่ะ ครั้งหน้าอยากจะลองทำคลิปอะไรดูบ้างกินอะไรดูดี
กินโอโคโนมิยากิค่ะ
อืมนะครับอาจจะมีโอโคโนะมิยากิแล้วก็อาจจะมี
หรือชื่อก็คือพิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นนะมันมีเจ้าที่เราเคยไปกินมาแล้วมันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากมีปลาเต้นได้เลย
โอ้โหโอเคเราจะไปพิสูจน์กันแล้วก็อาจจะมีไอติมอาจจะมีนู่นนั่นนี่อีก
อืมเพราะมันอร่อยมาก
เราจะเน้นกินของอร่อยอย่างเดียวงั้นเถอะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้เฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย